โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Minecraft Modpack Sky กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ อันนี้เป็น Modpack ใหม่เนาะของ FTB นะชื่อว่า Modpack Sky นะ FTB Sky ก็เป็น Modpack แนวเกาะลอยฟ้าเนาะซึ่งเป็นจะเรียกว่าเป็นแนวโปรดของผมก็ได้เนาะโอเค เดี๋ยวลืมปิด auto jump auto jump โอเค อ่ะอันนี้เรามาเกิดที่เรือเนาะมันจะเป็นแบบเรือลอยฟ้านะอ่ะโอเค ซึ่งประดับตกแต่งมากมายทุบไม่ได้นะกล่องเปิดได้แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีเนาะโอเค อันนี้จะเป็นประตูนะที่จะเขาจะให้เราเลือก map ปะบอกว่า the journey begin here นะอ่ะโอเคเข้าไปเนาะโอเคเขาจะให้เลือกระหว่างมี FTB ตัวมี Sky Island เนาะมี Anti Island Anti Sky Island เนาะมีMinimalist Sky Island ก็น่าจะเป็นปกติปะแล้วมี Chosen Sky Island เนาะโอเค แล้วก็จะมีตัวของ Compact Sky Island เนาะเราจะเลือกแบบไหนดีแต่ละอันมันความยากมันต่างกันไหมอ่ะโอเคผมเลือกเป็นตัวของ Chosen Sky Island ละกันเนาะเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ น่าจะดูแบบดูดิบๆเนาะดูแบบเป็นหินอะไรแบบนี้เนาะโอเคไปโอเค ว้าวอ่ะมันมีระบบปาร์ตี้เนาะอ่าฮะโอเค ตอนนี้เราอยู่ในปาร์ตี้แล้วเนาะโอเค มีไอเทมต่างๆนะอ่ะอาจจะไม่คุ้น โอเคต้องบอกก่อนนะ อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเนาะ เพราะงั้นก็เราก็มาเรียนรู้พร้อมกันนะ อ่ะ อันนี้เขาให้ของมาเนาะ อะไรเอ่ย ability bottle เนาะ โอเค อันนี้ quest book โอเค เอ้ย มีระบบกินอาหารแล้วเลือด max เลือดเพิ่มด้วยอ่ะเฮ้ย น่าสนใจ โอเค ability bottle โอเค ช่างมันแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้เราปุ๊บปุ๊บปุ๊บ welcome โอเค getting start นะ ตอนนี้เราสร้างทีมแล้วเนาะ โอเค กดรับ quest มา อันนี้เป็น annotated codex เนาะ used to record your glyph create อ๋อ โอเค mod นี้อีกแล้ว โอเค อันนี้observation โอเค root B ใช่ไหมเขาบอกว่า root B นี่ต้องหา root B ให้เจอเนาะ event อ๋อ โอเค สามารถเปิดปิดอีเวนต์ได้เนาะ โดยใช้คำสั่ง event toggle เนาะ ก็จะมีตัวของมันมีอีเวนต์อะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวนะ โอ้ ปรับ setting แป๊บหนึ่ง key bind เนาะ key ตัว T ผม Open Chat ผมจะใช้เป็น Enter นะ เพราะว่าชินมากกว่าเนาะ โอเค Event Event Toggle เนาะ มี ผมจะปิดตัว stick นะอ่ะ โอเค stick แล้วก็ตัวของWandering Trader เนาะ โอเค เพราะว่า stick เนี่ยผมรำคาญตั้งแต่ตัวของ Stone Block แล้วเนาะ ก็คืออันที่มัน ให้ stick เราเนาะ โอเค อันนี้เราเรียนรู้เรียบร้อยนะ Throwing shard นะ throwing shade เอาไว้ become ตัว to use shader เขาบอกว่า แบบยอมรับการใช้ shader เนาะอะไรประมาณนี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดู shader ที่เขาเตรียมกันให้กันดีกว่าเนาะ video setting นะ ใช่ปะ นี่นะ shader pack เนาะ ก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวนะ อ่ะ ลองดูดิ apply ดูนะว่าจะโอเคดูดีดูสวยขนาดไหน โอ้ แสงมันแยงตาเหลือเกิน โห มันสว่างเวอร์เกินไปเปล่า แบบนี้ไม่ใช่ว่าตอนมืดมันจะมืดเวอร์เลยเหรอ โอ้โห โอ้ปิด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 นะอ่ะโอเค คือส่วนตัวผมไม่ได้ชอบ shader อยู่แล้วเนาะ เพราะงั้นเราก็จะปิดนะ โอเค เราเอาออกตรงไหน disable ใช่ไหม เราแค่ disable มันก็น่าจะพอเนาะ apply มา โอเค ถึงเขาจะ recommend ให้ใช้ shader ก็เถอะ แต่ว่าเราไม่ใช้นะ เพราะว่าผมไม่ชอบ shader นะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เรารู้แล้วเนาะ ก็รับของ นี่คือ die bee spawn die bee spawn egg โอเค อ่ะฮะ อ่ะ getting start เนาะ quest แรกของเราเขาบอกว่าเขาให้ทำมีไม้เนาะ มี string แล้วก็มี cobblestone นะอ่ะ วิธีการ get string ก็เขาบอกว่าหาได้จาก flax นะ flax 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 อ่ะ น่าจะอ่านว่า flax นะ flax เออ นั่นแหละ สักอย่าง โอเค ซึ่ง มี โอเค เราสามารถหา string ได้จากตัว cobweb เนาะ แต่เราต้อง craft ดาบก่อนนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะตัดไม้กันก่อนแล้วกันนะอ่ะ อย่า ไม้ อย่าไม้โอเคเอ้ยใช้ อัติไมได้เนาะอู้เฮ้ยดี แบบ เรียกไง ทุบไม้แล้วแบบ drop ทั้งต้นเลยเนาะโอเค ก่อนอื่นเราจะทำโต๊ะ craft เอ๊ะโต๊ะ craft มีให้แล้วหรือเปล่า ไม่มีนะโอเคโอเคโอเคขอสำรวจพื้นที่ก่อน ไม่มีเฮ้ยเปิดน้ำได้ด้วยว้าว โอเคโอเคไม่มีโต๊ะ craft เนาะเพราะงั้นเราต้อง craft เองนะ อ่ะ โอเคเราจะทำเป็น crafting station เนาะ อ่าฮะ quest อะไรเสร็จเอ่ย gadget เนาะโอเค <laughs> ได้ chest มานะโอเคเราก็จะทำเหมือนเดิมเนาะเอา chest วางไว้ข้างๆ crafting station เนาะเราจะได้สามารถใช้ของในนี้ได้นะ อ่ะ ต่อไปสิ่งที่เราควรจะ craft ก็ควรจะเป็นpickaxe เนาะโอเค pickaxe มา อ่ะ pickaxe มาปึ๊บเรียบร้อยนะ ต่อไปก็ขุดหินนะ อ่ะเยี่ยมโอเคหินมา โซน A โอเค อ่ะเราได้หินแล้วเนาะมันไม่ดูดเข้าตัว ผมไป mark quest อันนี้ไว้อ่ะ โอเคออก เราได้หินแล้วอ๋อเขาบอกว่าต้องเอาร็อกเนาะร็อกได้จากการ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมว่ามันบอกว่า glass block <laughs> ไม่มี เอ้ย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 หินก็ได้อันนี้อะไรคอมซอย ว้าวโอเค ต้องการ16อันใช่ไหมล่ะ โอเค16อันเกินด้วย16 19 20 21 22 23โอเคเกินอีกแล้ว อ่ะ27อันเนาะเราคราฟเป็นหินได้ใช่ไหม โอเค เราได้ pet rock มา pet rock อีกแล้วเหรอ เฮ้ยน่ารัก ดูไข่บนหัวนั่นสิเราให้หินได้ไหม คือยังไงอะมันไอตัวนี้มันทำอะไรได้แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคปล่อยมันไปแล้วกันเนาะโอเคเราจะเก็บหินไว้ในนี้ เดี๋ยวนะ โอเค เราไม่ชอบอะไรที่มันดูเป็นเศษนะเพราะงั้นก็ มาค้าเป็นหินให้หมดคิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้เอ้ย ผมสงสัยว่าไอ้ pebble เนี่ยกินได้เปล่าไม่ได้เนาะโอเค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 มันกินไม่ได้นะ อ่ะ ไม้เราต้องการ16อันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ craft ตัวของขวานกันก่อนเนาะโอเคขอ stick นิดนึง เอาขวานมา ขวานหิน ขวานหินมา โอเค เราจะตัดไม้ เรียบร้อย ตืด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 มา อันนี้คือ white currant อ่ะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ตัดไม้อันนี้ อ่ะ ลงมา นั่นแหละ ดีมาก เยี่ยมไปเลย โอเค ปลูกคืนด้วย ปลูกคืนด้วย ลืมปลูกคืนนะ โอเค เก็บของ แล้วก็ เราต้อง craft ดาบด้วย ดาบหิน ดาบหิน โอเค มา ดาบมา แล้วเราจะเอามาตัดตัวของ string เนาะ เราก็ cogweb นะ เราจะได้ตัวของ string มา แล้วก็ตัดต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะ เรียบร้อย เฮ้ย shulker อู้ ว้าว ว้าว shulker ว้าว เฮ้ย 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 กระเป๋า ปลาเก๋า โอเค ใส่ปลาเก๋าเข้าไปเนาะ มี shulker box เนาะ เดี๋ยวนะ เราเปิดกระเป๋าด้วยตัวอะไรอะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง สักครู่ เราเปิดกระเป๋าได้ด้วยตัวอะไร Backpack Open Backpack เอาเป็น Control E แล้วกันเนาะ Control B แล้วกัน
Narrator, narrates all. Narrator, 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 off.
เอาเป็น Ultimate E Alternate E โอเค โอเค เปิด Backpack ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ ผมเซตเป็น Alternate E นะ โอเค แล้วก็เราก็ได้ของ อะไรเอ่ย อันนี้เป็น Easter egg นะ โอเค เก็บใส่กล่องไว้ก่อน string ตรงนี้ เราต้อง craft furnace ก่อนนะ เราต้อง craft furnace ก่อน โอเค furnace มา เฮ้ย เราทำเป็น furnace ไม่ได้เนาะ โอเค slab furnace <laughs> โอเค วางไว้เนาะ ขอเผาไม้นิดนึงนะ เผาไม้เป็นถ่านก่อน โอ้ มันก็ค่อนข้างมืดเลยนะ Dead Oak Leaf อ่ะเก็บทุบทิ้ง <laughs> เฮ้ย ได้ ใช้มือทุบก็ได้เหรอ What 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 โอเค ไม้เราก็ครบแล้วเนาะ เก็บไว้ เก็บไว้ ของไม่สำคัญเก็บไว้ก่อน อ่ะ นี่อุ้ยมีบอกด้วยว่าเผาได้ 8 ชิ้นเนาะ อันนี้เผาได้ 1.5 ชิ้นนะ อะอะไร โอเค quest อะไรเสร็จเอ่ย อ๋อ backpack เสร็จ อันนี้คืออะไรอ่ะ Enchant Soulbound อ่าฮะ ผูกวิญญาณเนาะ ต่อไป โอเค construction van นะก็จะเป็นตัวของ building van เนาะ armor and weapon เนาะก็ craft ดาบใช่ไหม อ่ะโอเค มันมืดนะเนี่ย กลัวมันเกิดจังเลย stick มา เดี๋ยว craft torch หน่อยเนาะ อ่ะ โอเค F7 ดูได้นะว่ามีโอกาสมอนเกิดตรงไหนบ้างเนาะโอเคเราก็ ปักไป สีน้ำเงินนี่มอนมันจะเกิดไหมอ่ะ ไม่ทราบนะ โอเค แต่เราก็จะปักไว้ก่อนเนาะ กันไว้ดีกว่าแก้นะ เดี๋ยวมันเกาะเรามันจะกลายเป็น mob spawner ขนาดย่อมนะ ไม่ดีไม่ดี โอเค ปักไป เฮ้ย ไม่พอ ครับเพิ่ม ทำไมมันกระตุกอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะเราเปิด F7 นี้อ่ะ คิดว่านะ อ่ะ โอเค ขอ coal อันหนึ่ง มา โอเค ยังไงเราก็ต้องเปิดนะ เพราะว่าเราจะดูว่าตรงไหน มืดบ้างเนาะ โอเค อ่ะ อีกสักนิดนึงแล้วกัน สองอันมา มันใช้scroll เมาส์ในการ เลื่อน item ไม่ได้เหรอแย่จัง ปักตรงนี้ แล้วก็ปักตรงนี้ ปักตรงนี้ด้วย แล้วก็ปักตรงนี้ อ่ะ โอเค นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะ ตอนนี้มันก็ไม่น่าจะเกิดในเกาะเราแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวขอกินอาหารนิดนึง Golden carrot ก่อนก็ได้ โอเค ต่อไป quest get start get start ของเราเนาะเขาบอกว่า string mesh อ่ะ มี string mesh มีโอเค string mesh ใช้ stick กับ string เนาะ อ่ะ stick กับ string stick ล้อมแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ string มาได้ string mesh เราได้ wooden hopper แล้วก็ cooking chicken cut เนาะ ว่าแต่ string mesh ใช้ยังไงเอ่ย หรือว่าเราต้องทำตัวของ shifter แต่ shifter เราต้องทำข้างล่างก่อน โอเค string mesh เขาบอกว่า the string mesh isn't very shorty for บอกว่า get basic resource เนาะ คลิกขวาได้ไหม ไม่ได้ โอเค น่าจะต้องทำตัวของไอ้นี่ก่อน อะไรนะ นี่นะตัว shifter เนาะ โอเค ซึ่ง shifter เราต้องทำตัว hammer ก่อนเนาะ stone hammer ครับอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ใช่ปะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอเค Stone Hammer อ๋อ โอเค ผมผิดเอง ผมผิดเองครับ ผมขอโทษ ครับ Stone Hammer ปึ๊บปึ๊บครับแบบนี้เนาะ อ่ะ Stone Hammer เย่ Stone Hammer แล้ว โอ้ ได้เฟือง แล้วก็เราก็ต้องเอา Stone มาทุบใช่ไหมล่ะ เราทำเป็น Compressed Cobblestone ได้ปะ ได้ เดี๋ยว เอ๋ เราทุบมันไม่ได้อะโอเค ลองทุบดูก่อนแล้วกัน อ่ะ มันก็จะกลายเป็น gravel เนาะ โอเค ตามหลักสูตรนะ อ่ะ gravel sand แล้วก็ dust เนาะ โอเค อ่าฮะ ทุบเป็น sand แล้วก็ทุบเป็น dust อ่ะ เฟสก็เรียบร้อย ตอนนี้เรามี 3 เคสเนาะก็คือ gravel sand แล้วก็ dust นะ ต่อไปเขาบอกว่าให้เรา craft ตัวของ shifter ใช่ปะล่ะ shifter เนาะ ก็ใช้ wooden gear นะอ่ะโอเค เดี๋ยวขอดู shifter ก่อน อ่ะ shifter กับ hand crank นะ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อน shifter โอเค ขาด plank ใช่ไหม ไม้เราหมดเหรอ ถามจริง เอ้ยเราทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้นได้ไหมไม่ได้ ใช้ bone meal อย่างเดียว โอเค bone meal มา โอ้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 ทำไมพุ่มมันเตี้ยจังอะมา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 ปึ๊บ โอเค พุ่มมันเตี้ยจังอะต้นไม้อะอ่าฮะ เราต้องการ plank ใช่ไหมอ่ะ plank แล้ว แล้วก็ต้องการ stone wooden gear เราขาด stick อ่าฮะ เราขาด stick กับตัวของปุ่มใช่ป่ะ มา wooden gear โอ้เป็น stone button เหรอ wooden gear แต่ใช้ stone button นะถามจริง โอเค ดูเหมือนเราจะต้องใช้ stone ทั้งหมด 4 ก้อนใช่ไหม 1 2 3 แล้วก็นี้4เนาะ โอเค มา เก็บของที่เหลือกันดีกว่า รอมันเผาแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค ก่อนหน้านี้ก็ตัดไม้กันก่อนนะอ่าฮะ โอ้ ลืมไป ลืมกดคีย์พิเศษ อ่ะ มา ต้นไม้ลงมา โอ้ไม่โต ไม่โต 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 โอเค มาโอนมิว เอ้ย มันจะโตยากเกินไปเปล่า โอเค เรียบร้อย ระหว่างเผาพวกหินก็ฟาร์มต้นไม้ไปก่อนเนาะ มันไอ้นี่ไม่ได้ มันย่อให้โตไม่ได้ เสียดายมาก แต่ดีนะ มันอำนวยความสะดวกหลายอย่างละ ก็ดีเหมือนกันเนาะ เก็บไป หินเผาเสร็จแล้ว ก็เอามา craft เป็นปุ่มเนาะ ต่อไปก็ wooden gear wooden gear แล้วก็ shifter อ่ะ ต่อไปก็จะ craft ตัวของ hand crank เรียบร้อยเนาะ เราต้องใช้ cobweb ด้วยปะ cogwheel อ่าฮะอ๋อเดี๋ยว แล้วเองจะให้ shifter มาเพิ่มเพื่อ โอเค มี quest บางอย่างเสร็จ getting resource เนาะเอาให้อะไร Force pack คืออะไรอะแบบ backpack เนี่ยเหรอ โอเค ทำไมมัน backpack มันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะอ่าฮะ โอเค ตอนนี้เรามีตัวของ shifter แล้วเนาะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า shifter เนี่ยมันใช้ยังไงนะ โอเค ก็วางแบบนี้เนาะ แล้วก็วางอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม basic เนาะ แล้วก็อันนี้ พอหมุนปุ๊บ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เอาตัว mesh มาใส่ใช่ปะนี่ แล้ววิธีการกรองล่ะ วิธีการกรองนะเราจะใช้ gravel ก่อนแล้วกันเนาะ วิธีการกรองเราโยนลงไปเลยได้ปะอ่ะได้เนาะ แล้วก็เราก็หมุนหมุน <laughs> เอ้ยแอนิเมชันมันตลกอ่ะ ใช่เหรอวะ โอเค คือเดี๋ยวเราก็น่าจะต้องทำ mesh เพิ่มเนาะ แต่ว่าการใช้ hand crank มันจะทำให้เราเสีย เขาเรียกอะไรนะ เสียค่าอาหารเยอะเนาะทำให้เราหิวเร็วนะแต่ว่าก็ต้องทำไปก่อนนะ เพราะว่ามันจะเป็นเนาะ โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่ได้มาจาก mod เดียวกันนะเออ โอเค ก็อ่ะ ปั่นปั่นไปปั่นปั่นเนาะอ่าผมไม่รู้นะว่า gravel มันจะ drop อะไรบ้าง แต่ว่าคิดว่าน่าจะ drop ของ basic มั้ง ฮะ เหล็กหกอันนะนะถามจริง โอ้โอเค ผมรู้สึกเริ่มท้อกับการเล่น mod นี้แล้วดิ โอเค เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งว่า ไอ้ gravel เนี่ย มัน มันได้อะไร ต้องเป็นตัว แข็งใช่ไหม นี่ตัวนี้เนาะ gravel กับตัวของ string mesh อ๋อ ได้ iron nugget อย่างเดียว โอ้ andesite mesh ถึงจะได้เป็นแบบ อ๋อ andesite mesh ก็ต้องเอา อ๋อ โอเค แปลว่าเราต้องทำ andesite mesh เนาะ อ่าฮะก็ได้ andesite มาเมื่อกี้ใช่ไหมสองอันเองอะ ได้ andesite alloy แปลว่าเราต้องทำตัวของ andesite alloy เนาะ โอเค แบบนี้ใช่ไหม andesite alloy 5อันเนาะ แล้วก็ โอ้ เกลียดตัวเอง โอเค ครับแบบนี้เนาะ อ่ะ เราก็จะได้ตัวของ andesite mesh มาแล้วเนาะ โอเค มา 5 อันนะ 5 อันตึงๆ ไป เราก็ถอดอันนี้ออก แล้วก็ใส่ andesite mesh เข้าไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะ ตอนนี้ quest andesite mesh เราก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ได้เนื้อหมูมา อ่ะ ก็เดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับ modpack FTB Sky ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบุย